สร้างรายได้จากงาน DIY by ครูกุ้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำต่างหูด้วยกันนะคะมาค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตัดลวดก่อนนะคะ ตัดแบบนี้นะคะทุกคนนะคะ แล้วเราก็ม้วนลวดนะคะ ม้วนหัวลวดให้งอๆแบบนี้นะคะ นะคะ ม้วนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ร้อยลูกปัดไปนะคะ นี่นะคะร้อยลูกปัดแล้วก็ทำลายต่างหูนะคะ นี่นะคะ เราก็ร้อยไปอย่างนี้นะคะ เราก็ร้อยนะคะ ใส่สีฟ้านะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สีขาวสลับสีฟ้าแบบนี้นะคะร้อยเสร็จใช่ไหมแบบเราก็ม้วนนะคะ ม้วนลวดตรงนี้นะคะ ม้วนให้งอนะคะ ทุกคนค่ะเราก็ม้วนติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ก้านต่างหูค่ะ แล้วเราก็เชื่อมต่างหูนะคะ แบบนี้นะคะ มันจะมีห่วงแบบนี้นะคะ ทุกคน เอ่อ เราใส่ก้านต่างหูไปค่ะ แล้วก็บีบครีมนะคะ เท่านี้แหละค่ะ เราก็ได้ต่างหูแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ